สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะสำหรับวิดีโอนี้เราก็อยู่กับเกม Construction simulator 3 นะครับผมนะ สำหรับวิดีโอนี้เราก็อยู่กับเกม Construction simulator 3 ครับผม อยู่กับแมปโคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่เราทำคลิปไปนะครับนะ นี่ครับผมแมปก็จะประมาณนี้นะครับนะ งานก็อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะนี่ครับ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็เหมือนเม็ดถั่วนะครับนี่เหมือนเม็ดถั่วมาก เป็นคลองลอกไส้ไก่มานะครับ นี่มาตามนี้เลย มาโค้งตรงนี้นะครับผมนะ ปึ๊บโค้งตรงนี้แล้วก็มาเป็นคล้ายๆวงกลมอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่ครับผม สำหรับตรงนี้ก็สามารถปลูกผักปลูกสวนอะไรได้หมดนะครับนะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไง ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยมาครับเดี๋ยวผมพาไปมองมุมสูงนะครับนะ เดี๋ยวผมพามองมุมสูงกันดีกว่าไหนวะ หารถแป๊บหนึ่ง เนี่ยผมเดี๋ยวเอาคันนี้ไปมองมุมสูงกันนะครับนะ ก็ฝากทุกคนดูคลิปให้ผมจนจบก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับนะ คือตอนแรกผมอะ ว่าจะแบบเล่นตัวเกมแท้นะท่านผู้ชม แต่ว่ามันอัดคลิปไม่ได้ครับผมก็เลยต้องโหลดตัวเถื่อนกลับมาเหมือนเดิมนะครับนะ ตอนแรกผมโหลดตัวแท้มาแล้วแหละ อัดคลิปไม่ได้นะครับผมนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ฝากผู้รู้บอกหน่อยนะครับนะ เนี่ยผม เราจะมามองมุมสูงกันนะครับนะ มุมสูงผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะท่านผู้ชม ทุกคนว่าไงครับ มุมสูงโอเคไหม เนี่ย นี่ครับ มุมสูงก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ สวยๆเลยครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับนะ นี่เลยมุมสูงนะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับนะ ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับนะ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ